น่ารักเกินต้าน ไอซ์สามี สอน น้องเลอา พูดฝรั่งเศส น่ารักเกินต้าน ไอซ์สามี สอน น้องเลอา พูดฝรั่งเศสสำเนียงแป๊ะจนป๊าป๊าเทใจให้หมด เกิดเป็นคลิปวิดีโอที่เรียกรอยยิ้มและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเมื่อไอซ์อภิษฎาได้เผยโมเมนต์อบอุ่นในครอบครัวที่เธอและสามีมหาเศรษฐีชาวฝรั่งเศสสอนลูกสาวน้องเลอาพูดภาษาฝรั่งเศสซึ่งเป็นการสร้างความฮือฮาและเรียกเสียงกรี๊ดจากชาวเน็ต รายงานข่าวระบุว่าในคลิปวิดีโอสามีชาวฝรั่งเศสของไอซ์ได้สอนภาษาฝรั่งเศสให้เธอและน้องเลอาโดยมีการแข่งขันกันเล็กๆน้อยๆว่าใครจะออกเสียงได้ถูกต้องและชัดเจนกว่ากันซึ่งเป็นการประลองภาษาในครอบครัว และผลปรากฏว่าสำเนียงและการออกเสียงของน้องเลอานั้นเป๊ะเวอร์จนคุณพ่อชาวฝรั่งเศสต้องยอมแพ้เทคะแนนให้ลูกสาวไปหมดเลยทีเดียวซึ่งเป็นภาพที่น่ารักและสร้างความเอ็นดูให้กับผู้ที่ได้รับชมเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ในคลิปยังเผยให้เห็นว่าแม่ไอสื่อสารกับสามีเป็นภาษาอังกฤษและกับลูกสาวเป็นภาษาไทยกับอังกฤษส่วนภาษาที่3คือฝรั่งเศสที่เธอกับน้องเลอากำลังเรียนรู้อย่างตั้งใจซึ่งเป็นการสร้างความหลากหลายในการสื่อสารภายในครอบครัว เมื่อชาวเน็ตได้เห็นคลิปวิดีโอดังกล่าวต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กันอย่างรัวๆโดยส่วนใหญ่ชื่นชมในความน่ารักและความอบอุ่นของครอบครัวนี้และต่างก็หลงรักน้องเลอาเข้าอย่างจัง
เดี๋ยวเราจะให้ป๊าป๊ามาสอนภาษาฝรั่งเศส แล้วดูซิว่าใครจะพูดได้ดีกว่ากัน
Huile.
Real.
Same, same.
<laughs> What does it mean?
Oil.
Like an oil when you cook.
Vieille.
Yay.
Vieille.
Yay.
Same, same again. Can you say bonbon?
Bonbon.
บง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 
Bonbon.
บงบงอ่ะ อันนี้พวกเราทำได้ดีเท่ากัน โอเค Last word.
Jouet.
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 Who did the best?
Léa.